สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับ ห้องเรียนครูจักรพันธ์อีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ครับ วันนี้เราจะมาเรียนนะครับหน่วยเรื่อง พืช และประเภทของพืชนะครับ อยู่หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ พืชพืชนะครับก็จะประกอบไปด้วยมีส่วนประกอบนะครับ มีรากลำต้นแล้วก็ใบนะครับ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง หน้าที่ของรากกันนะครับ ในรูปนะครับก็จะบอกถึงความหลากหลายของ ของพืชนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ มีรากเป็นส่วนประกอบนะครับลำต้นมีใบนะครับ พอมีใบแล้วก็ พอพืชเจริญเติบโตเต็มที่แล้วก็จะมีดอกนะครับ พอมีดอกแล้วก็จะมีผลแล้วก็มีเมล็ดนะครับ ตามมานะครับ มาดูหน้าที่ของ ของรากกันนะครับ รากนะครับมีหน้าที่นะครับเพื่อ ดูดน้ำแล้วก็ลำเลียงน้ำนะครับ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะครับ ตามลำต้นกิ่งและก็ใบนะครับ รากนะครับคือส่วนของพืชที่งอกออกมาจากเมล็ดก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ส่วน รากนะครับก็จะ งอกออกมาเป็นส่วนแรกนะครับ ถ้านักเรียนได้ทำการ ทดลองหรือว่าลองปลูกพืชผักที่บ้านนะครับ ก็จะ พอเรารดน้ำไปแล้วนะครับ รากก็จะ งอกขึ้นมาก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับ อันนี้เราก็จะมาดูชนิดของรากกันนะครับ ตัวอย่างที่ครูยกมาให้ดูวันนี้นะครับ ก็คือรากของ รากของหญ้าแล้วก็รากของข้าวโพดนะครับ จะสังเกตว่า หญ้าเนี่ย จะมี รากฝอยเยอะกว่านะครับ เพราะว่า จะมีความจำเป็นต้อง ลำเลียงดูดลำเลียงน้ำเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะครับ หน้าที่ของรากเลยนะครับ อีกหน้าที่หนึ่งก็คือ ยึดลำต้นนะครับ ยึดลำต้นที่อยู่กับดินไว้นะครับ เพื่อที่เพื่อที่จะ ไม่ให้ลำต้นเนี่ยหักโค่นลงไปนะครับ และอีกหน้าที่หนึ่งก็คือดูดน้ำแล้วก็ธาตุอาหารนะครับ ที่มีอยู่ในดินนะครับลำเลียงขึ้นไปผ่านลำต้นนะครับ แล้วก็ไปเลี้ยงส่วนต่างๆนะครับ อ่าแล้วก็ อีก หน้าที่หนึ่งอย่างของรากนะครับก็คือสะสมอาหารสังเกตนะครับพืชผักที่เรากินนะครับ เช่นพวกแครอทมันแก้วมันสำปะหลังแล้วก็ หัวหัวไชเท้าเนี่ยนะครับ คือเราจะกินส่วนของรากของพืชของพืชไปนะครับเพราะว่า รากเนี่ยมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งคือสะสมอาหารพวกแร่ธาตุเราก็จะได้ประโยชน์จากการกิน รากของพืชเข้าไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็มีความรู้มาฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ